งานวัดคลองมอน มาปิดทองมามอนมา
นี่ปิดทองนี่อ่ะ สาธุก่อนเลย ปิดทอง
ติดไหมปิดทองไหม ฮะ เออสวยมากสวยมาก โรคภัยไข้เจ็บจะได้มาก้ำกาย ครับ เอาไปปิดนี่เอาปิดนี่นี่มาเอาปิดนี่ นะ อ่ะ เอาทองปิดนี่ เดี๋ยวเอาทองออกก่อนเดี๋ยวตาเอาทองออกก่อน เอาทองออกให้ นี่เอานี่แตะนี่เอาแตะโอเค มา โอเคเก่งไป มานี่ มานี่ มาหลบรถเขาหลบรถเขาโน่นรถมารถมา ถอย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
เดินเดินเดิน ไปแล้วนะเฮ้ยจะไปทำแบบนั้นนะ
มา
ไปหมดแล้ว เดี๋ยวออกประตูแล้วเลย คนเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ย เติมน้ำมันหน่อยดีไปไปดี
มานี่มานี่มา
ดังใส่20 บาท น้ำมันไปใส่ตู้บริจาคแล้ว
เอามานะ
นี่ไปใส่ตู้บริจาคกับตาถูจ้าก่อนเร็วๆจ้า ลูกมันเพชร
เอาน้องม่อนใส่ตู้
มาจากตู้ตังหยอดตู้
ตู้